สวีดัสสวัสดีค่ะ แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แทนแทนแทน สวีดัสสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกสนาน <laughs> ร้องก็ไม่ถูกแล้วเด้อ สวีดัสสวัสดีค่ะ มาพบกันกับแม่จ๋าพาเพลินกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็มาทักทายนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านทุกๆคนกันอีกเช่นเคย เช่นเคย วันนี้อะไรกันยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งนะคะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะ รวมญาตินะคะ วันนี้เราก็มารับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวแล้วก็ญาติญาตินะคะ ก็บางส่วนเนาะ ก็ไม่ได้ทั้งหมดเนาะ ก็เป็นบางส่วน เพราะช่วงนี้นะคะ เป็นสถานการณ์วิบวับนะคะ พี่โคของเราก็ต้องเซฟตัวเองกันนิดนึงเนาะ ก็ไม่ได้ไปรวมกับฝูงชนเยอะแยะ ก็เอาเฉพาะครอบครัวของเรา ญาติที่สะดวกใกล้ๆนะคะ ก็เป็นการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ในสไตล์แบบบ้านๆ ในสไตล์แบบง่ายๆ บ้านๆของเรา อาหารพื้นๆ อาหารกับพื้น <laughs> พื้นจริงๆนะคะ ก็คือกินกับพื้น อาหารพื้นบ้าน ส้มตำ น้ำพริก ผักต้มนะคะ ก็กินกันไป คุยกันไป จ๊อกแจ๊กจอแจนะคะ มื้อนี้เป็นอาหารกลางวันที่หลังจากเพลนะคะ วันนี้เรามีการนิมนต์นะคะ หลวงพ่อนะคะ ซึ่งเป็นพ่อของแม่จ๋าจริงๆนะ มาฉันเพลที่บ้านนะคะ ก็ถือว่านิมนต์แกมาเป็นวันครอบครัวเนาะ เอามารวมครอบครัว แล้วก็นิมนต์ท่านมาฉันเพลที่บ้านด้วยนะคะ หลังจากที่เราเลี้ยงเพลนะคะ หลังจากที่เราสรงน้ำพระนะคะ อาบน้ำผู้ใหญ่ อาบน้ำให้คุณแม่แล้ว เราก็มารับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ที่เห็นเสื้อส้มๆตัวเล็กๆ อยู่ข้างๆแม่จ๋านี่ก็คือลูกชายคนโตของแม่จ๋าเองนะคะ ที่เดินเสื้อสีขาวน้ำเงินนั้นลูกชายคนเล็กนะคะ ของแม่จ๋า ก็เราก็เป็นภาพของความสุขของครอบครัวที่ อาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ เพราะว่า ทุกคนก็ต่างมีหน้าที่นะคะ ต่างมีหน้าที่ การงานการเรียนหรืออะไรภาระหน้าที่อะไรต่างๆ ที่จะต้องแยกย้ายกันไปทำนะคะ อยู่กันคนละทิศคนละทางนะคะ วันนี้เป็นวันดีปีใหม่ไทยนะก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวก็ได้ กลับมารวมตัวกันนะคะ ก็เป็นภาพที่ ดูแล้วมีความสุข แล้วก็เป็นภาพแห่งความอบอุ่นนะคะ ย้อนรำลึกถึงเมื่อสมัยที่เรายังเป็นเด็กเมื่อสมัยที่เรายัง เล็กๆอยู่ยังไม่ได้ มีหน้าที่การงานหรือต้องแยกย้ายไปก็ยังอยู่รวมกับพ่อแม่ก็เป็นภาพที่รำลึกถึงตอนนั้นนะคะ เป็นการที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นอะไรที่มีความสุขมาก แต่พอหลังจากที่โตแล้วเราก็ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไป บางคนไปอยู่จังหวัดหนึ่งบางคนก็ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งใกล้บ้างไกลบ้าง บางคนก็ไปอยู่ต่างประเทศ อันนี้ก็คือ หลวงตานะคะ ซึ่งเป็นพ่อของแม่จ๋าตอนนี้ก็ พักผ่อนแล้วก็กำลังจะกลับวัดไปแล้วนะส่วนนะคะคลิปวิดีโอที่แม่จ๋า ได้บันทึกไว้นะคะสำหรับในช่วงตอน เพลนะคะ ตอนที่เลี้ยงเพลแล้วก็ตอนที่ส่งน้ำนะคะแม่จ๋าก็ได้บันทึก เป็นภาพความทรงจำไว้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะทยอยลงให้เพื่อนๆได้แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็เอาเป็นคลิป การกินอาหารร่วมกันกับครอบครัว เอาลงมาให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยสะดวกในการ ตัดแต่งวิดีโอเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังมีอะไรที่จะต้องทำอีกหลายอย่าง เวลามันก็จะมีขีดจำกัดเนาะ ในช่วงนี้แม่จ๋ากำลังปรับปรุงบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ ในส่วนของหลังคาเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย ก็เลย อาจจะมีเสียงการก่อสร้างหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็เราก็ยังไม่มีสมาธิที่จะ มาพูดมาคุยหรือว่ามาทำวิดีโออะไรมากมายเนาะ นะคะ ก็อันนี้เป็นคลิป ความสุขเล็กๆของครอบครัวเล็กๆของแม่จ๋าจ้ะ เสื้อลายดอกเดินกางเกงยีนนี่คือพี่ชายนะคะ พี่ชาย เหลือกันอยู่2คนพี่น้องแล้วนะคะ มีกันอยู่แค่นี้นี่ครอบครัวของแม่จ๋ามีกันอยู่เท่านี้เองนะคะ สไตล์นะคะ สไตล์ คนไทยเนาะ เวลาเรามาเยี่ยมครอบครัวมาเยี่ยมบ้านก็จะเจอภาพลักษณะแบบนี้นะ การกินอาหารร่วมกันนะคะ นั่งกับพื้นอาหารหลายอย่างนะคะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วก็พากันแยกย้าย <laughs> แยกย้ายแยกย้ายอิ่มแล้วนะคะ แยกย้ายใครยังไม่อิ่มก็มานั่งต่อ นะ ก็จะเป็นลักษณะของครอบครัวคนไทยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ว่าครัวไหนแม่จ๋าก็คิดว่าจะต้องมีภาพนี้นะคะ ตลอดนะคะ อาจจะเป็นปาร์ตี้เล็กปาร์ตี้ใหญ่บางบ้านก็จะมีดื่มมี music มีดนตรีอะไรบ้างนะคะ ก็แต่แล้วแต่สะดวกของสไตล์แต่ละบ้านเนาะสำหรับบ้านแม่จ๋าก็จะไม่ค่อยจะ music เท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นการนั่งพูดคุยกันนะคะ ทำอาหารกินด้วยกันนะคะ ส่วนเรื่องดนตรีเรื่องเสียงเพลงก็จะไม่ค่อยจะ ไปทางนั้นสักเท่าไหร่ นะคะแล้วก็อาหารหลักเลยของเรียกว่าเป็นอาหารประจำครอบครัวก็ว่าได้นะคะ ส้มตำนะคะขาดไม่ได้บ้านนี้ ใครมาพี่ชายมาแม่จ๋ามาหรือใครมาพลาดไม่ได้เลยส้มตำนะคะ จนตอนนี้จะเรียกว่าเป็นอาหารประจำครอบครัวไปเลยก็ว่าได้นะ นี่ลูกชายคนเล็กนะคะ สุดหล่อ ลูกชายคนเล็ก ลูกชายคนโต ญาติญาติ แต่ลั่นแต่ลั่นแต่ลั่นอิ่มแล้วก็ทีนี้ก็ต่างคนก็ต่างยืดเส้นยืดสาย หามุมหาที่นะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ หนังท้องตึงแล้วหนังตาก็หย่อนนะคะ นอนคุยกันไป นอนคุยกันมา นั่งคุยกันไป นั่งคุยกันมา เดี๋ยวก็หลับนะคะ ลมก็พัดเย็นเย็นเย็นบ้างร้อนบ้างนะ ตอนนี้ก็อากาศด้านนอกร้อนมากนะทุกคน ร้อนมากๆด้วยแดดที่แรงมากในเดือนเมษายนนะ เป็นช่วงเดือนที่อากาศร้อนจัดมากนะคะ ของประเทศไทย เอาละจ้ากับทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอตัว bye bye ลาไปก่อน มีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะ See you again.